สวัสดีค่ะ เท็ดดี้ยุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาการขายประจำ Teddy Auto Sale สาขาพระรามสองค่ะ วันนี้ยุ้ยจะพาทุกท่านมารู้จักกับรถ เอ็ม พี วี หรู ที่ขายดีและกำลังจะให้ความเป็น limited กับท่านผู้ที่ได้เป็นเจ้าของกับเจ้า Vellfire นั่นเองค่ะ และนี่คือ Vellfire Z Hybrid หนึ่งในรถครอบครัวที่หลายคนอยากเป็นเจ้าของ มีอะไรดีกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่หน้าตาของเจ้า Vellfire คันนี้ ที่ต้องบอกเลยว่าดูสปอร์ตมากๆ กับดีไซน์ไฟหน้าแบบโคมสองชิ้นแยกกัน และไฟท้ายโคมสีขาวที่ให้ความสว่างสวยมากในยามค่ำคืน ให้ความสปอร์ตที่ชัดเจน ดูไม่เหมือนใครอีกด้วยค่ะ โดยสารหรูหรา มาพร้อมกับฟังก์ชันที่รองรับการใช้งานมากมาย มาตรวัดพร้อมจอแสดงผลแบบ แอล อี ดี พร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่ใช้ปรับตั้งค่าหน้าจอต่างๆ ได้อย่างครบถ้วน กลางแบบทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto หลังคาซันรูฟคู่ ช่วยเพิ่มความสว่างไสวในห้องโดยสาร และมาพร้อมกับไฟ Ambient Light ที่ปรับเปลี่ยนได้ถึง สิบหก เฉดสี ช่วยเพิ่มความงดงามทุกครั้งที่เดินทางด้วยรถหรูคันนี้นอกจากออปชันต่างๆแล้ว สิ่งที่ทำให้เจ้า Vellfire เป็นรถครอบครัวที่ขายดีก็คือ ความกว้างขวางสะดวกสบาย เริ่มตั้งแต่เบาะคนขับไปจนถึงที่นั่งแถวที่สอง ที่ต้องบอกเลยว่ากว้างขวางและนั่งสบายด้วยเบาะผ้าปรับแบบแมนนวลที่ทำให้ปรับใช้งานได้อย่างง่ายดายค่ะ และยังสามารถปรับ support น่องได้ด้วยทำให้ไม่ว่าจะนั่งไกลแค่ไหนก็ไม่มีเมื่อยเลยค่ะ ในด้านสมรรถนะของเจ้า Vellfire คันนี้ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดที่ประสานกำลังระหว่างเครื่องเบนซิน สองจุดห้า ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แรงม้า กับมอเตอร์อีก สอง ตัว ทำให้มีกำลังรวมถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า ส่งผ่านเกียร์ อี ซี วี ที หก สปีด ที่สำคัญมาพร้อมกับระบบ อี โฟร์ ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบอัตโนมัติ และยังมีระบบความปลอดภัยมาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็น ระบบป้องกันการชนด้านหน้า P-Care Safety ระบบช่วยบังคับควบคุมรถให้อยู่ในเลนอัตโนมัติ Lane Taxing Assist แอล ที เอ ระบบรักษาความเร็วด้วยเรดาร์ พร้อมฟังก์ชันรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control เอ ซี ซี ไฟสูงแบบ Adaptive Adaptive High Beam System เอ แอล เอช ระบบเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง Blind Spot Monitor บี เอส เอ็ม ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง Rear Cross Traffic Alert อาร์ ซี ที เอ กระจกมองหลังดิจิตอล Digital Inner Mirror ต้องบอกเลยว่า Toyota Vellfire เป็นรถที่หลายๆ คนถูกใจและอยากเป็นเจ้าของ เพราะไม่ว่าคุณจะขับหรือนั่งก็ขับง่ายและสะดวกสบาย ขับได้ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิง ออกแบบมาเพื่อไลฟ์สไตล์แบบ วี ไอ พี ทำให้กลายเป็นรถสามัญประจำบ้านที่ใครๆก็ต้องมีจริงๆค่ะ และวันนี้ยุ้ยก็มาพร้อมกับแคมเปญดีๆ จัดหนักส่งท้ายปีไปเลยค่ะ ออกรถกับเทดดี้วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ก็ขับรถกลับบ้านไปได้เลย ไม่เพียงเท่านี้เรายังฟรีทุกค่าใช้จ่ายในวันออกรถให้อีกด้วย พร้อมกับรับของแถมไปเลยมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทค่ะ และอย่าพลาดโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของเจ้า Vellfire คันนี้ กับโปรดีๆที่เทดดี้จัดให้นะคะ หากสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรศัพท์ หรือช่องทางไลน์ที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เทดดี้ยุ้ยต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ